พี่ทิวไหน ไหน
นี่กินน้ำเยี่ยวกวาง
พี่ทิวเติมน้ำเยี่ยวกวาง
Tewnew Channel
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อันนี้เคยถ่ายตอน
เอาใหม่
ไม่
ทำไม
ไม่นะน้ำเยี่ยวกวาง
ทำอะไรเมื่อกี้
กินน้ำเยี่ยว
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ไปก่อนไปก่อนเอาใหม่สิไปเอาใหม่กันไป
เออนะ
โอ้นิว
ขึ้นไหมขึ้น
อันนิวขึ้นกวางค่ะ
นู่นขึ้นกว้างนู่นกับพี่
อันนิวขึ้นกวาง พี่ทิวทำอะไร
เอาน้ำเยี่ยวกวาง
น้ำเยี่ยวกวาง พี่ทิวอยากกินน้ำเยี่ยวกวาง อร่อยไหมกินน้ำเยี่ยวกวาง
พ่ออุ้มเมย์
ฮะ เยี่ยมไหน โอ้นี่พี่ทิว พี่เมย์กินไหมคะน้ำเยี่ยวกวางค่ะทำไม
แม่อยากกินอ่ะ
คะ ดูพี่ทิวกินอร่อยไหม ไหนดูปากคนอร่อย
หน่อย
ไหนดูปากคนอร่อย
ขอขึ้นหน่อย
อย่างงี้
นู่นยัง
นิวยังขึ้น
แม่ถือหน่อย
ให้พ่อมาอุ้มขึ้น
เอ้ยก็
อันนิวขี่กวางกวางก็เยี่ยวให้พี่ทิวกินใช่ไหม ขี่กวาง แล้วก็ให้กวางเยี่ยวให้กิน เฮ้ยทิวยาระวัง
มองกล้อง
พี่ทิว <laughs> พี่ทิวขี่กวางแล้วกินเยี่ยวกวาง อร่อยไหมอ่ะ ฮะ กินไหมพี่องอิง
มาเดี๋ยวไป หนูว่าหนูได้ตก
<laughs> เฮ้ย <laughs> ดีๆนะลูก
พี่เมย์ขึ้นด้วยไป
พี่เมย์ขึ้นไหมคะ
ให้พี่เมย์
ขยับมาอีกเอาหลานขยับมาอีก
ขึ้นกับพี่อิงไหม ไปขึ้นไป
ขี่กวางอันเนียว
ขึ้นมา สนุกอย่างเรือแววอยากขึ้นแล้ว
อุ้มขึ้นตรงพี่อิงอะ
มาหาพี่อิง
พี่เมย์ขึ้นไหมคะ
พี่อันนู้น
พี่เมย์กลัวเหรอ
พี่อันนี้แหละด้วยกัน
มาพี่เมย์ค่ะ
ถ้ามันไม่ชีวิตมันจะ
พี่เมย์มาค่ะ พี่เมย์
เอาให้พ่อให้พ่อหนูรู้เขาขี่กันเยอะแยะ
มาแล้ว
ไปอุ้มขึ้นแล้วนั่นพี่องค์อิงอยู่ข้างบน
ไปลง
ขึ้นไหม ลูกพี่เมย์นะ ไปไหมคะ มาต้น ไม่ไปไม่ไป ไปลง
บ๊ายบายกวางก่อนอันนี้บ๊ายบาย
ว้ายลงไม่ได้อีกแค่นี้
บ๊ายบาย
ว่าใครลงไม่ได้
พี่ทิวไหน ไหน
นี่กินน้ำเยี่ยวกวาง
พี่ทิวเติมน้ำเยี่ยวกวาง กินแล้วสดชื่น สดชื่นไหมดูปากคนสดชื่นนะดูปากคนกินน้ำเยี่ยวกวางอันนี้ ไหน
Yahoo!
ไหนทำใหม่ดิไหนนะมาใหม่ไหนน้ำเยี่ยวกวาง อันนี้วะ ไปค่ะพี่เมย์อยากกินน้ำเยี่ยวกวางน้องอยากกินน้ำเยี่ยวกวาง
เยี่ยวกวาง
เออน้ำเยี่ยวกวาง
ฝากกดติดตาม กดไลค์ และ subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ